ครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการใช้คาปาให้มันพอดีกับมอเตอร์ เราจะดูจากไหนครับ ซึ่งตัวเนี้ย พันมาแล้ว ปกติมันจะใช้อยู่ที่ 2.5 ให้เราดูที่กระแสของหลอดไฟนี่ใช้หลอดไฟ100 วัตต์ครับ ให้เราดูที่เบอร์1อันนี้คือเบอร์1เนี่ยมันจะติดไฟแค่ประมาณนี้ครับ อันนี้ถือว่าพอดีเบอร์1เบอร์2เบอร์3แต่ถ้าเราใช้คาปาที่ค่าสูงเกินไปเนี่ย หลอดไฟตรงนี้มันจะสว่างมาก มันจะทำให้การกินกระแสของมอเตอร์ตัวนี้กินเยอะ จะทำให้มอเตอร์ร้อน ครับ ตรงนี้ก็คือการใช้คาปาให้มันพอดีกับตัวขดลวดเนี่ยครับ บางคนไปใส่ค่าสูง ค่าสูง ไฟมันก็จะปล่อยเข้าไปที่ขดลวดเนี่ยเยอะ จะทำให้ขดลวดนี่ร้อนครับ ตรงนี้ใช้คาปาเนี่ยจะต้องให้มันพอดีกับขดลวดเนี่ย การดูตรงนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึง ตรงนี้ก็ยังเกิดปัญหากันอยู่ครับ การใช้คาปานี่สำคัญ ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับเขาเอาตัวเก่ามาใช้ค่าพวกนี้มันลดแล้ว บางทีเราจะต้องวัดก่อน ตัวนี้เขียน 3.5 วัตต์จริงๆแล้วไม่ถึงครับ เหลืออยู่ประมาณ 2 พวกนี้มันจะเสื่อมลงไป พอเสื่อมลงไปแล้วบางที เขาไปเอาคาปาเก่ามาใช้ ยิ่งมันเสื่อมลงไป พอเราใช้ไปมันก็ยิ่งจะลดลงไปเรื่อยๆครับ คาปามีผลต่อขดลวดครับ ถ้าใช้มากเกินไปขดลวดก็จะร้อน ทำให้มอเตอร์ตัวนี้ทำงานหนัก แต่แรงดีครับ ถ้าสังเกตดูว่าไปเพิ่มคาปาเนี่ย มันจะหมุนแรงขึ้น แต่ขดลวดก็จะร้อนขึ้น โอกาสการใช้งานอายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงครับ ถ้าใช้คาปาน้อยเกินก็เป็นผลเสียอีก คาปาจะต้องพอดี พอดีกับขดลวดครับ ครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงครับในการใช้คาปา ครับผมสวัสดีครับ